ความกล้า ผู้ล้มเหลว กลัวเสียไปหมด จึงไม่กล้าที่จะลงทุนลงแรง แม้ในโอกาสอันดี เก็บงำสิ่งที่ตนมีอย่างเหนียวแน่น ซึ่งเสื่อมราคาลงทุกวัน ผู้ประสบความสำเร็จ กล้าที่จะบริหารความเสี่ยง ด้วยความหวังที่จะผลิตผลอันคุ้มค่า เพียรทุ่มเทความสามารถ ถักสานความสำเร็จจนสำเร็จผล ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น ไม่ไล่ล่าหรือหลีกหนีความเสี่ยง ด้วยตระหนักว่า ความเสี่ยงสูงอาจให้ผลมาก หรือหายนะมากก็ได้ ความเสี่ยงต่ำอาจให้ผลต่ำ หรือยอดนิยมสูงก็ได้ ไร้ความเสี่ยงอาจไม่ให้ผลเลย หรือแม้กำไรงามก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับดุลยภาพของอุปสงค์ อุปทาน และกลไกการจัดการ จึงจัดระบบลอยลำเหนือคลื่นความเสี่ยงน้อยใหญ่เป็นสำคัญ